สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ผ่านสไลด์ที่เข้าใจง่ายกันครับ นี่คือคำถามที่ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับสำหรับวงการการศึกษาในตอนนี้เลย แล้ววันนี้เนี่ยเรามีคำตอบที่น่าสนใจมากๆ จากคู่มือการสอนของมหาลัยชั้นนำแห่งหนึ่ง มาเล่าให้ฟังกันครับ คือคู่มือเล่มเนี้ยเขาบอกเลยนะว่าไอ้สิ่งที่เราเคยเรียกกันติดปากว่า soft skill เนี่ย ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ทักษะเสริมอีกต่อไปแล้วครับ มันกลายเป็นอะไรที่สำคัญกว่านั้นเยอะมากๆเลย ใช่แล้วครับ จากที่เคยเป็นแค่ soft skill ที่แบบ เออ มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร ตอนนี้มันอัปเกรดแล้วครับ กลายเป็นยุทธศาสตร์การอยู่รอดของมนุษย์ไปเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ประเด็นแรกเลย คือการมาถึงของ เอ ไอ เนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ ครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันใหม่หมดเลยว่า เฮ้ย แล้วทักษะอะไรล่ะ ที่มันสำคัญที่สุดในโลกยุคนี้ คือพอ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องงาน routine งานซ้ำๆใช่ไหมครับ มันเลยกลายเป็นว่าทักษะที่เครื่องจักรทำแทนไม่ได้เนี่ยแหละ คือสมบัติล้ำค่าของเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ การคิดวิเคราะห์แบบลึกๆ หรือความฉลาดทางอารมณ์ ของพวกนี้แหละครับ คือจุดแข็งของเรา แล้วพอนิยามของทักษะที่มีค่ามันเปลี่ยนไปแบบนี้ แน่นอนว่าภารกิจของการศึกษาก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยถูกไหมครับ คู่มือเล่มนี้เลยเสนอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับสำหรับบทบาทของครู คือเปลี่ยนจากปราชญ์หน้าเวทีที่แบบ ยืนบรรยายให้ความรู้อย่างเดียว ไปเป็นไกด์ข้างกายที่คอยอำนวยความสะดวก คอยกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้จริง ๆ ผ่านการลงมือทำการพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักมันเลยเปลี่ยนไปครับ ไม่ใช่แค่สอนทักษะชีวิตทั่วๆไปแล้ว แต่เป็นการเตรียมคนให้พร้อมสำหรับอนาคต อนาคตที่มนุษย์กับ เอ ไอ ต้องทำงานร่วมกันแบบแยกไม่ออกเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ในห้องเรียนจริง ๆ มันจะหน้าตาเป็นยังไง น่าสนใจมากครับ เพราะเขามีกิจกรรมที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยแบบว้าวมากเลย อย่างกิจกรรมแรกนะครับเขาให้ผู้เรียนเนี่ยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยวางแผนโปรเจกต์เลย แต่แล้วจู่ๆพรึบอาจารย์บอกว่า เอ ไอ ถูกแบนแล้ว อ้าว ทีนี้ก็ต้องด้นสดสิครับ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเอง ซึ่งนี่แหละครับ คือการฝึกทักษะการปรับตัวแบบของจริงเลย หรืออีกกิจกรรมหนึ่งก็น่าสนใจมากครับ คือเขาจะให้ผู้เรียนใช้ prompt หรือคำสั่งพิเศษเนี่ยเพื่อเปลี่ยน เอ ไอ ให้กลายเป็นโค้ชด้านความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัวเลย ประเด็นคือไม่ใช่ เอ ไอ คิดแทนนะ แต่ให้ เอ ไอ มาช่วยถามคำถามดีๆ เพื่อให้เราเนี่ยไปปลดล็อกไอเดียในหัวของตัวเองออกมา สุดยอดไปกว่านั้นคือ เขายังใช้ เอ ไอ เป็นเหมือนสนามซ้อมทักษะทางสังคมได้ด้วยนะ ลองนึกภาพการต้องไปคุยเรื่องยากๆสิครับ เช่นการ feedback เพื่อนร่วมงาน หรือการแก้ปัญหาความขัดแย้งในทีม เราสามารถซ้อมกับ เอ ไอ ก่อนได้เลยในที่ที่ปลอดภัย ได้ feedback ทันที ไม่ต้องกลัวหน้าแตก พอถึงเวลาจริงก็จะมั่นใจขึ้นเยอะ แต่พอพูดถึงการใช้ เอ ไอ ในโรงเรียน แน่นอนครับคำถามใหญ่ที่ตามมาทันทีแล้วก็คือ แล้วเรื่องการโกงล่ะ จะจัดการยังไง วิธีที่เขารับมือกับเรื่องนี้นี่ ฉลาดมากเลยครับ เขามีปรัชญาง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือนโยบายการใช้ เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่แค่กฎหยุมหยิมนะ แต่มันคือบทเรียนชิ้นสำคัญเลย ที่จะสอนเด็กเรื่องจริยธรรมและความรับผิดชอบไปในตัว เขาแบ่งเป็น สาม โซนชัดเจนเลยครับ โซนแรกเขตปลอด เอ ไอ เลย อันนี้สำหรับงานที่ต้องการความคิดเราล้วนๆ อย่างการสอบข้อเขียน ห้ามใช้เด็ดขาด โซนที่ สอง เขตโปร่งใส คือใช้ได้นะ แต่ต้องโชว์ให้หมดว่าใช้ยังไง ถามอะไรไป เอ ไอ ตอบมาว่าอะไรแล้วเราแก้ตรงไหนบ้าง และโซนสุดท้าย เขตบูรณาการ คือบังคับให้ใช้ เอ ไอ เลยครับ แต่งานของเราคือการวิพากษ์งานของ เอ ไอ อีกที นี่แหละครับคือการสอนให้คิดวิเคราะห์ของจริง และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงเป้าหมายใหญ่ที่สุดของแนวคิดนี้ครับ คือการวัดผลมันเปลี่ยนไปเลยครับ จากเดิมที่ดูแค่ว่าผลงานสุดท้ายดีไหม ซึ่งตอนนี้ เอ ไอ ก็ทำได้แล้ว ไปดูที่กระบวนการแทน ดูว่าเราใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการคิดยังไง เราต่อยอดจากสิ่งที่ เอ ไอ ให้มาได้ดีแค่ไหน นี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า เห็นไหมครับว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ แล้วมันคือ เทคโนโลยีต้องเข้ามาปลดปล่อยเรา ให้ครูและนักเรียนเนี่ยมีเวลาไปทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ นั่นก็คือการคิด การตกตะกอนและที่สำคัญที่สุด คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ไว้ครับว่า ในเมื่อเทคโนโลยีมันกำลังจะเข้ามาทำงานน่าเบื่อๆซ้ำๆซากๆแทนเราได้หมดแล้วนะ หรือว่าบางทีงานที่มีคุณค่าที่สุดในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ใช่งานที่เราทำแต่เป็นการที่เราเป็นเนี่ยเป็นมนุษย์นี่แหละครับ